สวัสดีค่ะ FC แฟนเพจจูเลโตโยต้าที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเซลจูเลก็ออกมาหาลูกค้านะคะ วันนี้ขับรถไกลมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ไหนไหมคะบอกแล้วไกลแค่ไหนนะคะ เซลจูเลก็มาดูแลลูกค้าถึงที่ เดี๋ยวเราตามมาดูกันค่ะว่าลูกค้าจูเลทำอาชีพอะไร แล้วอยู่ที่จังหวัดอะไรนะคะบรรยากาศระหว่างทางเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราตามมาดูได้เลยนะคะ ระยะทางไม่ใช่อุปสรรคนะคะ ขอแค่คุณลูกค้าอยากได้รถเซลจูเลก็บริการถึงที่ค่ะ วิวระหว่างทางก็สวยมากๆเลย สวยมาก จะเข้าป่าไปเขายังไงนะคะ จุเลไม่หวั่นค่ะ จุเลยินดีค่ะ ไปหาลูกค้าค่ะ ว้าว ว้าว ธรรมชาติสุดๆภูเขาภูเขา เห็นไหม สู้ๆค่ะ เพื่อลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ตอนนี้นะคะไฟแนนซ์รู้ใจของเซลล์จูเลก็กำลังทำสัญญาอยู่นะคะ น้องแน็กคนเดิมของจูเลเองค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจที่น่ารักของเซลจูเลโตโยต้าอยุธยานะคะ วันนี้กลับมาพบกับจูเลอีกแล้ว แล้วก็จูเลนะคะจะมาสัมภาษณ์พี่ออดนะคะว่ารู้จักกับเซลจูเลได้ยังไง แล้ววันนี้จูเลเดินทางมาหาพี่ออดอยู่ที่จังหวัดอะไรนะคะ
ค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะพี่ออด
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บอก FC จูเลนิดนึงค่ะว่าพี่ออดรู้จักกับจูเลได้ยังไงคะ
อ๋อ เผอิญรู้จักกันได้มาหลายปีละคือติดตามเพจของจูเลคือเมื่อก่อนน่ะก็คือติดตามเคยจะออกรถที่น้องแล้วไม่ได้ออกก็เลยว่าเอ้ยหาแบบหาจนเจอหาในเพจจนเจอว่าไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงก็เลยตามจนเจอว่าไปอยู่โตต้าก็เลยเป็นคนที่ชอบของโตต้าอยู่แล้วพี่ก็เลยแบบว่าเออตามมาจนเจอก็เลยว่าทำสัญญากับจูเลเพื่อจะออกรถ
อืม
หนึ่งคันค่ะ
หนึ่งคันใช่ไหม แล้วพี่ออด มีความเชื่อมั่นได้ยังไงว่าจะต้องเลือกซื้อรถกับน้องจูเลทั้งที่เราก็ห่างหายกันไปนานแล้วทำไมถึงยังต้องค้นหาเฟซค้นหาเพจจูเลอยู่
ก็น้องพูดว่า
ค่ะ
อะไรนะฮะอะไรนะดันทุกเคสไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรคือพี่ไม่มี แบบว่าเป็นไอเนี่ยค่ะคือว่าไม่มีสลิปเงินเดือนแต่พี่มีการหมุนเวียนบัญชีพี่มีหน้าร้านในการขายของพี่ทำธุรกิจตัวเองก็เลยสื่อสารกับจุเลเพราะว่าเห็นแล้วจุเลดันแม่ค้าที่ขายของตามตลาดได้พี่ก็คิดว่าพี่มีหน้าร้านได้
อืม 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 โอ้ก็คือดูรีวิวมาใช่ไหมคะ
ใช่ดูรีวิวมาเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
ก็เลยเชื่อมั่นในตัวเชื่อมั่น่แบบถึง100%ไหมคะ
ใช ร้อยค่ะ 100%ค่ะ
โอเคแล้วพี่ออดทำอาชีพอะไรคะ บอก FC จูเลเนี่ย
พี่ทำไอ้นี่ค่ะค้าขายชิ้นส่วนไก่เป็นขายเอ็นไก่ค่ะ
อืม อยู่ที่จังหวัดอะไรคะวันนี้จูเลเดินทาง
สระบุรีค่ะ
อำเภออะไรคะ ไกลนิดนึง
อำเภอวังม่วงค่ะถ้ามาก็มาแถวเขื่อนป่าสักอะค่ะ
<laughs> ขับ ใช่ไหมขับมาภูเขาเต็มเลยค่ะจูเลก็มาหาถึงที่เนาะ
<laughs> ค่ะค่ะ
มาหาจริงไหมคะมาหาพี่ถึงที่เลยไกลขนาดนี้
อ่าจริงค่ะจริงค่ะ
จริงค่ะโอเค แล้ววันนี้เจอน้องจูเลตัวจริงเสียงจริงรู้สึกประทับใจไหมเอ่ย
ประทับใจค่ะ
พูดจาเป็นไงบ้างคะ
พูดจาดีค่ะดีค่ะ
พูดจาดีเนาะ เออ
มนุษยสัมพันธ์ดีค่ะเหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเนาะ
ไม่มีเปลี่ยนค่ะ
โอเคค่ะ ยังไงจูเลก็ขอบคุณพี่ออดมากๆ
ค่ะ
ที่ไว้วางใจให้เซลล์จูเลดูแลทั้งๆที่แล้วก็ห่างหายกันไปนานก็ยัง
ใช่
ค้น Facebook ค้นเพจมาเจอจูเลแล้วก็ยังเลือกที่จะจองรถกับจูเลเนาะขอบคุณมากๆนะคะพี่ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันวันรับรถค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ยังไงฝาก FC นะคะ อย่าลืมนะคะ คิดจะซื้อรถโตโยต้านะคะ อย่าลืมนึกถึงเซลล์จูเลโตโยต้าอยุธยานะคะ ดูแลดีแน่นอน ลูกค้า confirm ไหมคะ
confirm ค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอตัวค่ะ บ๊ายบายค่ะ